ไม้หก กระดกขึ้นลงน้ำหนักเที่ยงตรงมันคงดีครัน ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงนั่งตัวให้ตรงขึ้นลงสลับกัน โจะทิงทิงทั้งทั้งติง โจะทิงทิงทั้งทั้งติง เล่นไม้หก กระดกขึ้นลงจับให้มันคงยันดินด้วยเท้า ที่ไม่ลอยสนุกไม่เบาอยากเล่นไหมเรามาเล่นด้วยกัน โจะทิงทิงทั้งทั้งติง โจะทิงทิงทั้งทั้งติง ไม้หกกระดกขึ้นลงน้ำหนักเที่ยงตรงมันคงดีครัน ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงนั่งตัวให้ตรงขึ้นลงสลับกัน โจะทิงทิงทั้งทั้งติง โจะทิงทิงทั้งทั้งติง เล่นไม้หกกระดกขึ้นลงจับให้มันคงยันดินด้วยเท้า ที่ไม่ลอยสนุกไม่เบาอยากเล่นไหมเรามาเล่นด้วยกัน โจะทิงทิงทั้งทั้งติง โจะทิงทิงทั้งทั้งติง มามามาเชิญมามาเถิดเรามามาร้องเพลงกัน ลืมความทุกข์เลวพลันสนุกสุขสันต์กันให้เปรมสวง ดนตรีดีแสนดีไม่เคยจะมีความทุกข์ความลวง ฟังดนตรีชื่นสวงไม่หลอกไม่ลวงให้ใครช้ำใจ ปาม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  ปามปามปาม ปาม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  ปามปามปาม
เป็นสิทธิ์ที่ดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะ เพราะว่าทุกคนสามารถเข้าโรงพยาบาลได้ วันที่คนไข้มากที่สุดอะคือ 40,000 รายนะคำถามคือทำไมเราทำได้ ผมว่างานหนึ่งของผู้บริหารนะคือ
เอาทุกอย่างใช่ไหม
ดูมันซนดูมันซน พอแล้วก็ได้นะ
ป่ะมาคุณย่า เน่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  no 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 จะโดนตีตรงนั้นนะโดนตี ตกนะ อืม อืม ชอบจังตรงเนี้ยชอบจัง นี่ไม่ให้ไปนะชอบจังค่ะ ลูก รางวัลคะแนนก่อนหลังเรียนรู้ของพี่แพรค่ะ แกะให้น้องเล่นนะคะพี่แพร โอ้โห โอ้โห ลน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  ยกไปยกไป ยกไปค่ะไปโน่นไป ยกไปโน่นนะคะ ดีมากค่ะ อันนี้คือสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เอาเข้าปากซะแล้ว สี่เหลี่ยมผืนผ้า เนี่ย
เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ ก็คือมีการประเมินว่าทางรถเรือนจำน่าจะออกเนี่ยพอรถเรือนจำตอนนี้อยู่บริเวณด้านใน นะครับว่าไม่ทราบมีการเตรียม อย่างไรนะครับ น่าจะมีภาพอยู่นะครับ ตอนนี้
โอ้ยดีดีดีเก่ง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 อ้าว
คงจะถ่าย ไว้ ให้เห็นได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
เออ เออใช้ได้ใช้ได้ อ้าวหล่นเลย หกว่าลูก
ในขณะนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับ
สวัสดีค่ะ ไปนะ สวัสดีค่ะ เอามือออก สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าลูก
โมโมระวัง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 น้องมาเล่นรองเท้าลูก
ไม่
ชอบมือเข้าปากลูก
อายุ เดี๋ยวก็ตบมือให้พี่ พี่ใส่รองเท้าเกะเสร็จแล้วพี่ก็ตบมือให้พี่ใช่ไหม
เคยครูตารางมันยังอยู่เลยอะเลย
อืม
แม่สวัสดีคุณย่า
อ๋อครูตาราง
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
มาส่ง
จะไปส่งไหมเนี่ย
ไม่ส่งตรงนี้ฝนลงเม็ดอยู่เลย
ฝนตกหลังขออุ้มทีหนึ่ง หอมแก้มทีนึง
อยู่กับแม่แล้วพูดง่ายง่าย
บ๊ายบายอะไร โมเอ้น้องบ๊ายบายนะลูก
เออมันไม่ได้ยินแล้ว
วัน เอ๊ะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย เอ๊ะยิ้มหวานเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานเร็ว
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนั่งก่อน นี่ไง
มาทำเอามือ เอาทำตามทำตาม
ว่าย ว่าย เออเออ
เอาใส่ให้แล้วทำสองมือเลย
เออ ก็ยังใส่จริงจริงด้วย ใส่ไม่ได้จริงนะ ก็ใส่ได้เจ๋งเลยนะ นี่ไง ว่าย เอา เอ้เอ้เอ้
เก็บขวดน้ำด้วยค่ะ
ยิงด้วยยิงด้วยอ๋อยอมให้ดูแป๊บนึงแล้วว่ากลับบ้านเลย
อ๋อ
ยิ้มตีเลยนะ
อ๋อบังบัง
นั่งนะลูกเอ้ย โอ้ยชอบมากเลยนะ
ปนกมา น้องฝ้ายปนกมา
ใครมา
น้องฝ้ายปนกมา เฮ้ย ไม่สนใจเลยเธอ เฮ้ย ดูว่าจะถูก เอาเพิ่งเห็นเหรอสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ เฮ้ยสวัสดีค่ะปนกก่อนสวัสดีค่ะเออ
เออ
จ้าเอ๋ ดีใจดีใจ ไหนไหนดีใจ เออ เออ อาจ้าเอ๋ เอาลองจ้าเอ๋หน่อยสิ
ปิด จ้าเอ๋
ไปไหนจ้าเอ๋ มันจะไม่ล้มเหรอ
ต้องหาอะไรมาถ่วง เดี๋ยวต้องหาหมอนเรื่องอะไรมาถ่วงตรงนี้ไว้
เออไม่น่าเชื่อว่าจะชอบนะ
ชอบ
จ้าเอ๋เออ ชอบเหรอคะ ชอบเหรอคะ เอาเข้าไปใหม่
เออชอบเดี๋ยวหาอะไรมาวางไว้เลยแล้วก็ถ่วงให้เขา
อาจ้าเอ๋
โอ้โอ้มันยังไม่มีอะไรถ่วงมันเลย
ต้องผูกไว้
ยังเบาอยู่ ไม่เดี๋ยวเอา
ต้องโยงไว้โอ้ต้องโยง โยงซ้ายโยงขวา
อื
อาจารย์เอ๋
ม ต้องเอาพวกหมอนอะมาปิดไว้ข้างๆถ่วงน้ำหนักไว้ ไม่เป็นไรมีหมอนเก่าอยู่
เอาใจเอมันไป
ฝากแป๊บนึงนะทิ้งขยะแป๊บนึง
โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้อ่านหนังสือ
คุ้มค่าจริงๆเลย
โอ้ อ่านหนังสือเหรอคะ เออ
มีความเป็นผู้หญิงจริงๆ
เออ
เอาเข้าออกเข้าออกว่าเล่นเอาหนังสือเข้าไปอ่านละ